คู่รักลูกสองยกครอบครัวมุ่งสู่ปารีสเกาะติดขอบสนามเชียร์นักกีฬาไทย คู่รักลูกสองนานาไรบีนาและแรปเปอร์หนุ่มเวไทเทเนียมได้พาลูกชายลูกสาวฝาแฝดบีนาบรุคลินแพ็คกระเป๋าลัดฟ้าไปไกลถึงปารีสเพื่อไปเป็นกำลังใจส่งเสียงเชียร์ให้กับเหล่าทัพนักกีฬาไทยในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนานา เวพร้อมด้วยลูกๆเดินทางไปที่เชียร์แบดมินตันคู่ผสมบาสเดชาพลและปอปอซับสิริพร้อมแชร์โมเมนต์เรื่องราวดีๆผ่านไอจีว่า Sea of Us ที่ปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ Paris Olympics สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณมากๆนะคะจบเกมอุตส่าห์วิ่งมาถ่ายรูปกับพี่กับเด็กๆ พี โอ พี โอ เอส เอ พี เอส ไอ เข้ารอบแล้วไปเชียร์ต่อรอบต่อไปนะคะสู้ๆ